สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับมาร์คนะครับ และวันนี้เราอยู่กันใน Roblox กันอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันใน map ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเรียกมันว่าอะไรอ่ะเรียกมันว่าลูกชิ้นอัศวินรัตติกาลแล้วกันเฮ้ย
ให้เธอเรียกฉันว่าอัศวินรัตติกาล
เอาชิบหายแล้ว โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเพิ่งเริ่มเกมเอง กูเพิ่งเริ่มเกมเองโอ้ยลูกชิ้นอัศวินรัตติกาล กูเพิ่งเริ่มเกมเองนะ มาถึงก็โดนเลยอ่ะ แต่เราจะไม่ใช่ผู้หนีอย่างเดียวนะครับเราก็เป็นผู้ที่สามารถสู้กับมันได้เหมือนกัน ก็เกมนี้ก็แบบนี้ก็ง่ายๆนะเพียงแค่เราหาของแล้วก็ใช้ชีวิตรอดไปวันๆนะครับ วันนี้วันแรกของเรา เมื่อกี้เกิดมากูก็ตายแล้ว นี่ไงผมกลับมาแก้แค้นมันมึงออกไปดิ ไอ้ลูกชิ้นหัวอัศวินรัตติกาล มาดิ นี่ไง นี่ไงนี่ไงฟันปลอมหลุดเลย น้ำนี้เราเก็บได้ผมจำได้ คือถ้าถึงตอนกลางคืนนะพวกมันจะมาลุมเซตหย่อสูตรต่อสูตรพอแล้วแน่นอนนะครับงั้นเราต้องหาที่ปักหลักอะ
เขาจ้องจะเล่นคุณ
ถ้าจะให้ดีนะปักหลักกับพวกเพื่อนๆดีกว่า แล้วเราก็มีของกิน จำเป็นมากเอ้ยเอาไปกินจำเป็น ขอสดน้ำก่อนตอนนี้คอแห้ง น้ำนี่มันทำให้เราวิ่งได้ ไม่จำกัดระยะหนึ่งเฮ้ยลูกชิ้น กูเดี๋ยวพี่จัดการเองน้อง เออโอ้ยโอ้ยมันงับกูมันงับกู มันงับกูเอ้ยเอ้ยเอ้ยว้าวว้าว นี่ไงอย่าห้าว อย่าห้าว อย่าห้าวอย่าห้าวอย่าห้าว พี่ฟาดฟันปลอมลงเลยนะ เรากินพวกขนมเพื่อหิวเลือดได้ แล้วเราไม่รู้เลยไงว่ามันจะมืดตอนไหนอะ อะไรอะ GPS โอ้โหเพื่อนเกือบตาย ไฟฉาย โอ้อันนี้โคตรดีอะไฟฉายแม่งโคตรสว่างอะ ผมจะเอาไปด้วยแล้วกัน โอ้ไม่มีใครใช่ไหม เดี๋ยว มึงมาจากไหนเนี่ยมึงมาจากไหนเนี่ย มึงมาจากไหนเนี่ยมึงมาจากไหนมึงมาจากไหนมึงมาจากไหนฮะ กูมีเพื่อนนะเว้ย มาไป เดี๋ยวเราไปด้วยกัน ไปด้วยกันสองคน ไอ้ GPS นี่ โอ้มันสามารถดูได้ว่าเราอยู่ตรงไหนตอนนี้ แล้วมีผู้คนอยู่ตรงนู้นใช่ไหมไอ้กลมๆนั่นคืออะไรผู้คนเหรอ โอ้ยตอนนี้เอาแม่งกัน เฮ้ยเงินเงินเงิน Give me your money เอาจริงๆว่า GPS แม่งดูยากว่ะ เฮ้ยเพื่อนโอ้เพื่อนเกือบตาย เพื่อนเกือบตุยเย่เปิดประตูดิ เฮ้ยเปิดมาก็เจอ เปิดมาก็เจอ อย่าทำร้ายเพื่อนฉัน เดี๋ยวขอดู GPS ก่อนนะ อ๋อไอ้กลมๆนี่คือคนใช่ไหม ไอ้กลมๆนี่คือคนนะส่วนไอ้เล็กๆนี่ก็คือพวกหัวลูกชิ้นรัตติกาล อุ้ยไอ้ค้อนนี่จำเป็นนะไอ้ค้อนนี่เอาไว้สร้างไม้เนี่ยใกล้มืดแล้วเนี่ย ใกล้มืดแล้ววันนี้เราคงต้องแคมป์อยู่ที่นี่ ได้เงิน9 บาทแต่ผมเข้าไปดูในบ้านกันมันมีอะไรปะ มีเงินกับน้ำ เฮ้ยพระอาทิตย์ตก ได้เวลาใช้ชีวิต เข้าบ้าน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  เพื่อนเราจะตายอยู่แล้ว โอ้โหขนาด GPS ยังมองกลางคืนไม่เห็นเลยอ่ะ เอาน้ำกระป๋องให้เพื่อนไป เพื่อนมันจำเป็นสำหรับนาย กลางคืนเป็นเวลาที่ไม่ปลอดภัย กลางวันก็ไม่ปลอดภัย แต่กลางคืนนี่มันจะมากันทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กเลย ผมจำได้ผมเคยเล่นอยู่พักหนึ่ง ในบ้านก็ไม่ปลอดภัย เลยมากรีดยางมอไซค์อยู่ที่กทม. โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เพื่อนโชคดีกูปิดประตูให้ด้วยบ๊ายบาย กูทิ้งเพื่อนตัวเอง มันจำเป็นมันจำเป็น จริงๆไม่ต้องปิดประตูขังเพื่อนก็ได้นะ <laughs> ลาก่อนไอ้เพื่อนรัก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาเด้ ไอ้หัวลูกชิ้นไอ้หัวลูกชิ้น เอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยสองตัว โอ้โห โอ้โห เฮ้ยทำไมมีสองตัว ช่วยด้วยโอ้โห โอ้ วันเดียวผมยังไม่รอดเลยอ่ะ เฮ้ยเจอคน หวัดดีหวัดดี กระโดดทักอ้าว หวัดดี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 ไป โอ้โหผมแม่งต้องให้ผู้หญิงปกป้องผมแล้วแต่เฮ้ยเพื่อนสู้ๆเพื่อนตีมัน เอาวะ เดี๋ยวนะไอตัวนั้นแม่งต้องมันต้องจะเล่นผม ไปเราไปกับเพื่อนดีกว่า ผมจำได้ มันมีลูกศรเฮ้ยกูไม่มีอาวุธนะโอ้ย โอ้ยมันกันไม่ปล่อยมันกันไม่ปล่อยจ้า เฮ้ยตรงนั้นคืออะไรรังหนูอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ โอ้ยศพคนหัวขาด เอาดันศพเลยเอา <laughs> เงิน5 บาท โอ้โหอันนี้คืออะไรอ่ะ คนอยู่เหรอเฮ้ยผมเจอตรงที่คนอยู่แล้ววะ โอ้โหมันสร้างใหญ่มากอ่ะ เฮ้ย ผมเจอฐานทัพใหม่ละ เฮ้ยตรงนี้เราอยู่ได้โอ้โห เฮ้ยสุดยอดเลยว่ะมึงสร้างอะไรได้ขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยรังหนู เป็นรังหนูที่รู้สึกอบอุ่นมาก โอ้ยนี่ไงคนเต็มเลย ตอนนี้เราแบบ เราต้องการ อาหาร ปืน แต่เราไม่มี ผมว่าคืนนี้เราต้องแอบก่อน เฮ้ยเจอขนม ชิบหายแล้วพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ตกมันมากันแน่ มากันเป็น10อ่ะ เข้าบ้านเข้าบ้าน เดี๋ยวผมขอแอบอยู่ในบ้านนะ ขอดูหน่อยวันนี้ว่ามันจะมาเยอะขนาดไหน เบคอนวิ่งมาละ เฮ้ยพวกมันหายไปไหนหมดวะไอ้พวกหัวลูกชิ้นน่ะ ไม่รู้อ่ะเข้าบ้านกัน เอ้ยเดี๋ยวเราให้ขนมเพื่อนดีกว่าไหม เพื่อนเพื่อนเพื่อน เนี่ย เฮ้ยมันมามึงอย่าจ้องหน้าอย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ เฮ้ยบอสเหรอโอ้โห ตัวโคตรใหญ่อะ เฮ้ยเพื่อนมึงอย่าไปท้าทายอำนาจมืดนะ เฮ้ยตอนนี้มันกำลังแทะบ้านเราอะ เฮ้ยมันแทะบ้านเรามันแทะบ้านเรา โอ้โห โอ้โหโคตรเยอะ ทำยังไงเราถึงจะรอดวะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าทำเพื่อนกูอย่าทำเพื่อนกู อย่าทำเพื่อนกูอย่าทำเพื่อนกูอย่าทำเพื่อนกู เฮ้ยนี่มันมุม gaming เลย โอ้โหโคตรเยอะ เอาดิสองคนสู้ได้อะ เฮ้ยเกือบหมดอะสุดเฮ้ยเฮ้ยบอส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 อยู่ข้างล่างเห็นป่ะ ฮะ เอ้า บอสตีทีเดียวถึงกับนอนยิ้มเลย โอ้โหโดนบอสก็ไม่ได้มันยากจังวะ ก็เป็นไงท่านผู้ชมสำหรับ map แบบนี้นะครับไอหัวลูกชิ้นอัศวินรัตติกาล ถือว่าเป็น map ที่ การเอาชีวิตรอดที่แบบทรหดสุดๆเลยแต่ก่อนถ้ามันมีลูกซองนะ มันกว่านี้ผมบอกให้ ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบนะท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องเราด้วยนะครับผม ส่วนคลิปหน้านะฮะจะเป็นเกมอะไรหรือจะเป็น map อะไรใน Roblox นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม นอนยิ้มอ่ะ